ผมว่าผมนาย Shorty Bluejova กับ Tokyo Revengers Last Mission เกมนี้เป็นเกมมือถือแนวแอคชั่น RPG จากอนิเมะ Tokyo Revengers นั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมลองเล่นมานะครับ ตัวเกมยังมีระบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ผมชอบก็คือการไปต่อยตีกันใจกลางชิบูย่านี่แหละครับ ส่วนกราฟิกก็พูดตรงๆนะครับว่าดูตกยุคไปนิดนึงครับเขาอาจจะไม่ได้เน้นในด้านนี้ก็ได้ละมั้ง เอาล่ะก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้าไปเล่นนะครับพอดีผมเล่นใน Android นะเขาจะถามว่าให้ล็อกอินกับทาง Google Play เลยไหมกดปุ่มซ้ายเพื่อไม่ล็อกอินนะครับเดี๋ยวเราไปล็อกอินทีหลังหลังจากเปิดกระชับปองแล้วเนาะและหลังจากนั้นอ่ะเขาก็จะมีให้เราดาวน์โหลดข้อมูลนะครับอันนี้ก็รอกันได้เลยแบบยาวๆขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตอ่ะเนาะ แต่ในระหว่างดาวน์โหลดเนี่ยมันก็เล่นได้นะแต่จะบอกว่าช่วงต้นเนี่ยอย่าเรียกว่าเล่นเลยดีกว่ามันเป็นการดูเนื้อเรื่องอย่างเดียวเลยครับก็จะมีทั้งแบบที่เป็นแอนิเมชันให้ดูแล้วก็มีเป็นข้อความให้เราอ่านนะครับซึ่งผมขอบอกเลยว่าค่อนข้างผิดหวังเรื่องของกราฟิกเลยอะผมว่าเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะสงสัยงบหมดกลางทางละมั้งอ่ะไม่ว่ากันครับเพราะยังไงเราก็ไม่ได้ดูอยู่แล้วเรา skip กันรัวๆสำหรับด่านที่มีการต่อสู้นะครับเราจะสามารถลงไปสู้ได้หมด3คนนะครับกดตัวนี้เลยก็ได้ครับเขาจะจัดที่เหมาะสมที่สุดให้เลยนะครับแต่ว่าผมจะจัดคละๆกันไงมี3สีพอดีก็นั่นแหละเลือกไปเลย3คนคนละสีนะครับหรือถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนเองก็แค่คลิกแล้วก็เลือกได้เลยจะเอาใครเข้าใครออกแค่นั้นแหละ สำหรับการต่อสู้เกมนี้ไม่มีอะไรพิสดารเลยมีโจมตีปกติมีป้องกันมีใช้ skill นะครับแล้วก็ท่าไม้ตาย skill กับท่าไม้ตายจะมี cooldown ด้วยนะครับและเกมนี้ซ้ำไม่ได้นะถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ศัตรูล้มมันจะไม่มีการซ้ำกันเกิดขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดอยากเปลี่ยนตัวก็คลิกที่รูปตัวละครที่ต้องการเปลี่ยนได้เลยแล้วมันจะมีปุ่มข้างๆเห็นไหมครับอันนี้คือเป็น skill ประสานถ้าเกิดว่าเกจเต็มก็สามารถกดได้นะครับก็จะมีการโจมตีประสานกันเกิดขึ้นบรรยากาศมันจะเป็นประมาณนี้ครับก็คือเราคลิกที่คนไหนคนนั้นก็จะออกมาช่วยแล้วก็จะใช้ skill ครับต่างคนต่างใช้เลยครับอันนี้คือมันน่าหงุดหงิดอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเกิดศัตรูล้มและอีกคนนึงยังใช้ skill ไม่เสร็จมันก็จะว่าวไปเลยอ่ะอันนี้คือน่าเสียดายมากมันน่าจะแบบมีท่าประสานที่ดูดีกว่านี้ ทีนี้เรามาดูท่าไม้ตายกันบ้างดีกว่าครับผมจะเป็นการโจมตีเป็นชุดนะครับซึ่งไม่มี cutscene ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือต่อยเตะกันแบบรุนแรงเลยครับปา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 แค่นั้นแหละจบ ทีนี้พอเราเล่นเนื้อเรื่องไปสักระยะหนึ่งครับมันจะมีอีกโหมดหนึ่งเด้งขึ้นมาเป็นสีแดงๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันละกันเนาะโหมดนี้จะเป็นโหมดสำรวจอิสระนะครับเราก็สามารถเดินเล่นท่ามกลางใจกลางชิบูย่าได้เลยนะครับผมมันอาจจะมีของให้เก็บหรือมีศัตรูให้สู้ด้วยนะถ้าเกิดเราเจอคนแบบแต่งตัวแปลกๆทำสีผมแปลกๆแบบเนี้ยเนี่ยไอหัวเขียวเนี่ยสามารถเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ท้าสู้ได้เลยนะครับผมซึ่งการต่อสู้ก็อธิบายไปก่อนอันนี้แล้วมันไม่ได้มีอะไรพิสดารอ่ะเราปล่อย auto ก็ได้ดูด้านขวาบนนะเนาะนั่นแหละก็ต่อยต่อยตีตีกันไปนะครับแล้วก็อาจจะต้องดูเรื่องแพ้ทางชนะทางนิดนึงคือเกมเนี้ยสีแดงมันชนะสีฟ้านะสีฟ้าชนะเขียวเขียวชนะแดงนะครับตอนเนี้ยเราเจอตัวที่เป็นสีเขียวใช่ไหมควรเอาสีฟ้าลงมาสู้ครับก็คือเปลี่ยนตัวได้ที่ด้านขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิด auto อยู่อาจจะต้องคลิกนานหน่อยนะแบบย้ำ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 นิดนึงอ่ะให้เขาเปลี่ยนตัวออกมานะครับผมก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรนะก็ต่อยต่อยตีตีกันไปเกจเต็มก็ใช้ skill ถ้าไม่ตายรวมไปถึงไอ้รูปมือจับกันใช่ไหมถ้ามันเต็มก็กดโจมตีประสานเท่านั้นเองแต่เอาตรงๆนะส่วนใหญ่แล้วศัตรูมันจะตายก่อนครับ พอจัดการได้คนหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมลองย้ายแผนที่ดูนะครับก็คือเดินไปที่จุดไข่ปลานั่นแหละมันจะวาร์ปไปที่อีกแผนที่หนึ่งได้ แล้วเราก็ตะเวนตามหานักสู้คนใหม่นะครับผมเรียกได้ว่านักเลงดีกว่าคนนี้เห็นปุ๊บก็รู้ปาปะสู้ได้ครับเพราะว่าหัวแดงมาแต่ไกลเลยครับอ้าวตัวนี้เป็นสีแดงนี่เปลี่ยนสีเขียวลงมาก่อนเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเร็ว โอ้โหโดนหวดทีเดียวกาดแตกกันเลยทีเดียวใช่ครับเฮ้ยแต่ว่าคนเนี้ยดูเหมือนจะเก่งกว่าคนที่อยู่ในแมปที่แล้วนะเหมือนกับเป็นเลเวล2ไงถึกกว่าแต่แล้วไงครับเราชนะทางและเรามาหลายคนด้วยสบายสบาย โอ้โหเดี๋ยวเขาตุยแล้วไปซ้ำเขาทำไม <laughs> โอเคถ้าเกิดว่าอยากจะกลับออกไปด้านนอกนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาบนมันจะมีรูปบ้านอยู่กดคำสั่งบ้านได้เราก็จะกลับมาที่หน้า home แล้วเห็นไหมครับส่วนการต่อสู้อื่นๆนะครับมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับคำสั่ง content นั่นเองครับเอาที่เปิดก่อนเลยถ้าผมจำไม่ผิดคืออันนี้ครับมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นตั๋วให้เรากดใช้งานคือตรงนี้นะกดเสร็จปั๊บมันจะมีบอสโผล่มาครับซึ่งบอสเนี่ยจะอยู่ในนี้ซึ่งบอสเนี่ยเขาก็จะสุ่มๆกันออกมานะครับว่าจะเป็นใครแล้วก็ rank อะไรอย่างเช่นผมมา rank A นะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปสู้ดูหน่อยกันละกัน แล้วผมเพิ่งเห็นว่าบอสพลัง 12,000 แล้วผมจะไหวไหมเนี่ยตี้ผมพลัง 6,300 เท่านั้นเองอ่ะ พอไปลองสู้ดูแล้วก็ตามนั้นเลยครับผมแทบจะอัดไม่เข้าเลยอัดเข้าแค่1หรือไม่ก็หลัก10เท่านั้นเองอ่ะก็เอาเป็นว่าเก่งๆก่อนค่อยมากันละกัน ส่วนคอนเทนต์ต่อมาจะเป็นอันนี้นะครับ Daily Battle พูดง่ายๆคือเป็น dungeon สำหรับการฟาร์มทรัพยากรนั่นเองแต่ว่าเกมเนี้ยเขาจะไม่แยกนะเกมนี้คือคุณลง dungeon เดียวได้ของที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวละครหมดทุกแขนงเลยครับเกมอื่นน่าจะทำแบบนี้บ้างเนาะ ส่วนดาวที่เห็นด้านซ้ายคือระดับความยากนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเราผ่านระดับไหนไปแล้วเนี่ยเรา skip ได้เลยนะตราบใดที่เรามีตั๋วนี่ไงผมมีตั๋วอยู่45ใช่ไหมครับแล้วเลข3นี่คือผมลง dungeon เนี้ยได้อีก3ครั้งต่อ1วันเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่ยังไม่เปิดนะครับต้องผ่านด่าน 3-19 ก่อนครับแต่อันเนี้ยมันก็คือการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นหรือว่า arena นั่นเองนะครับผมแต่ยังไม่เปิดด้วยนะตอนนี้ต้องรออีก1วันถึงจะเปิด เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาปองกันดีกว่านะครับให้ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างครับเมนูที่2เลยครับอันนี้ก็คือการเปิดกาชาปองนั่นเอง สำหรับกาชาปองตอนนี้มันมีแค่2ตู้ก็คือตู้ที่ต้องจ่ายตังค์แต่จะการันตี UR แน่นอนกับตู้ทั่วไปนะครับผมงั้นเปิดเลยกันแล้วกันครับผมเปิดได้2ครั้งครับก่อนหน้านี้เปิดไปแล้ว3ครั้งอ้าวขอโทษเปิดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามารอดูกันฮะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง มาถึงก็สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์กันก่อนเลยครับผมนี่ใครอ่ะพระเอกวะ น่าจะใช่เนาะส่วนตัวก็ไม่เคยดูด้วย แว้นกันไปเลยจ้า ดูซิว่ามีใครมาบ้างเฮ้ยมีแสงสีรุ้งผมจะบอกว่าถ้าเป็นแสงสีรุ้งนี่คือ UR แน่นอนครับแสงสีทองก็คือจะเป็น SR เนาะอันนี้มาดูทีละคนนะนี่พระเอกคนนี้ผมมีอยู่แล้วเนาะ ใบทีละคนครับนี่ไงสีรุ้งมาใครเอ่ย มีคำโปรยมาด้วยครับ ว้ อย่างเฟี้ยวครับผม rank UR ส่วนคนอื่นๆก็ไม่น่าจะมีของดีแล้วครับ เพราะว่าเราเห็นสีรุ้งแค่คนเดียวเนาะแต่สีทองเราเห็นอยู่ 2-3 คันใช่ไหมครับ อันนี้ไงสีทอง SR ครับ อันนี้ก็ rank R ธรรมดา rank R ธรรมดาอีกแล้ว R อีกแล้ว R อีกแล้ว อย่างน้อยก็ได้ SR มาเองหนึ่งครับผม หลายคนอาจสงสัยว่าอ้าวไอ้2ใบสุดท้ายเป็นคนเดียวกันไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ คือเกมเนี่ยตัวละคร1คนอ่ะเขามีหลายชุดไงชุดนี้เป็น rank R ไม่ยิ้ม ชุดนี้ SR ยิ้มอะไรแบบนี้เป็นต้น สำหรับ rate กาชาปองเกมเนี้ย UR จะอยู่ที่ 3% ก็ถือว่ามาตรฐานเนาะส่วนการันตีนะครับก็คือจะต้องเปิดทั้งหมด 200 รอบนะครับเราจะได้รับแต้มตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้ผมเปิดไป 30 ก็มี 30 แต้มเนาะแล้วเราก็คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะมีระดับ UR ให้เราเลือกนะครับโดยใช้แต้มทั้งหมด 200 แต้มนะครับส่วนพวกของแจกฟรีต่างๆท่านผู้ชมดูด้านขวาบนได้เลยครับที่เป็นรูปกล่องนะครับไม่ใช่จดหมายนะจดหมายจะเป็นข่าวสารครับต้องเป็นรูปกล่องของขวัญน่ะก็มันมีแจกมาในระดับหนึ่งเหมือนกันอย่าลืมมากดตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยก็คือที่เป็นรูปธงอันนี้ก็คือพวกภารกิจต่างๆนั่นเองรายวันachievement ต่างๆนู่นนั่นนี่แล้วก็จะมีหมวดสุดท้ายที่มันเป็นกิจกรรมตามช่วงเวลาถ้าเกิดว่าเราทำผ่านมันจะมีจุดแดงๆแจ้งเตือนบอกต้องคลิกเข้าไปดูด้วยนะมันจะสามารถรับรางวัลเพิ่มเติมได้ด้วยครับ โอเคทีนี้เราไปอัปเกรดตัวละครกันดีกว่าอยู่ด้านซ้ายล่างเลยนะครับผมก็มันจะมีหลายส่วนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวกับตัวละครคืออันแรกสุดตรงนี้ ในนี้จะมีการอัปเกรดตัวละครหลักด้วยนะครับแล้วตัวละครหลักหนึ่งคนเนี่ยเขามีสไตล์หรือว่าชุดที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับมันอัปเกรดแยกกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ตัวละครนี้แน่ๆก็อัปเกรดได้เลยที่ตรงนี้นะครับผมนี่แหละถ้ามีไอเทมก็กดไปเลยครับอัปเกรดได้เลเวลเท่าไหร่ก็ตามนั้นครับผม
さっきまでの俺とは一味違うぜ。
โอเคทีนี้เราก็ไปที่สไตล์เนาะเพื่อที่จะทำการอัปเกรดต่อได้เลยแต่ว่าตัวนี้ผมอัปเกรดไปเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาจะอัปเกรดก็คือกดตัวนี้ พอเลเวลตันเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะยังอัปเกรดไม่ได้เราต้องทำการปลด limiter ก่อนก็คือต้องไปเปิดกระชับปองซ้ำนะครับมันจะกลายมาเป็นเศษเกลือแบบนี้ใช่ไหมนั่นแหละเราก็เอาเจ้าเนี่ยมาทำการปลด limiter นะครับ max level จะได้สูงขึ้นแล้วก็จะได้อัปเกรดได้มากขึ้นด้วยนั่นเองครับ ทีนี้ดูด้านล่างกลางหน้าจอนะครับจะเห็นว่ามันมี ability ที่ยังไม่ได้ปลดล็อกใช่ไหมครับเรากดตรงนี้ได้เลยครับและถ้าเกิดว่าเรามีหนังสือ skill เราสามารถที่จะปลดล็อกความสามารถได้ด้วยแบบนี้นะครับและถ้าเกิดอันไหนปลดล็อกแล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะใช้วัตถุดิบที่มากขึ้นด้วยนะครับอย่าลืมไปฟาร์มหากันมาก่อนด้วยนะ ส่วนการต่อสู้อื่นๆนะครับมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับคำสั่ง content นั่นเองครับเอาที่เปิดก่อนเลยถ้าผมจำไม่ผิดคืออันนี้ครับมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นตั๋วให้เรากดใช้งานคือตรงนี้นะกดเสร็จปั๊บมันจะมีบอสโผล่มาครับซึ่งบอสเนี่ยจะอยู่ในนี้ ส่วนการอัปเกรดอันที่ 3 ก็คือระบบ soul นั่นเองนะครับผมก็จำตอนที่เราเรียกบอสมาสู้ได้ไหมที่บอสมันเก่งๆเลยนั่นแหละครับถ้าชนะจะได้ soul นะครับเราสามารถมาติดตั้งได้แล้วมันก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนเมนูที่ 4 อันนี้ไม่ใช่การอัปเกรดแต่ว่าเป็นการจัดทีมนั่นเองครับในความเป็นจริงเราไปจัดก่อนจะลงไปใน dungeon ก็ได้เนาะ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จะอยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยม 4 อันนั่นเองครับแตะขึ้นมาได้เลยครับแล้วก็ไปที่คำสั่ง Option หรือว่ารูปฟันเฟืองนั่นเองเข้ามาแล้วก็จะเจอเรื่องเสียงก่อนอันนี้ไม่ค่อยสำคัญครับสำคัญคือแท็บที่ 2 กราฟิกนั่นเองนะครับผมเวลาจะปรับก็คือกดตรงนี้นะ มันจะมี 3 ระดับเท่านั้นเองก็คือต่ำกลางแล้วก็สูงนะครับนี่คือสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ในเกมนี้แล้วนะ ส่วนใครที่มี item code นะครับมาที่เมนูนี้เลยครับ Serial Code ครับผมใครมีก็แวะเวียนมาบอกกันหน่อยกันละกันเนาะแบ่งปันกันไปนะครับถ้าเกิดผมมีเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ทิ้งไว้ให้นะอันนี้รู้กันนะครับแล้วก็เรื่องของการเซฟ ID ย้ายไปเล่นเครื่องอื่นคือเมนูนี้ครับมือถือ2เครื่อง หลังจากนั้นให้กดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับผมและเขาจะให้เราเลือก2อย่างอย่างแรกคือการล็อกอินผ่านทาง Google นั่นเองครับอันนี้ก็จะง่ายหน่อยเนาะอีกวิธีหนึ่งคือเป็นแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมครับก็คือเมนูที่2ครับอันเนี้ยเขาจะให้เราทำการใส่ password เข้าไปก่อนให้เหมือนกันทั้ง2อันนะครับผมก็พยายามให้มีตัวอักษรตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเลขอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็มั่วๆกันเอาเองนะนั่นแหละก็ใส่ให้มันตรงกันทั้งคู่นะครับผมเสร็จแล้วก็กดตัวนี้ ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเราจะเจอหน้าตาแบบนี้อันนี้คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับเราได้ password มาแล้วแต่เกมเนี้ยมันไม่เอา ID มาให้เราครับท่านผู้ชมต้องไปดูเองวิธีการดูคือมาที่นี่ มันคือการย้อนกลับมาหน้าจอแรกสุดก่อนเข้าเกมนั่นเองครับแล้วให้ดูด้านซ้ายบนครับให้เราแตะที่แถวเนี้ยครับที่เป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นแต่เสร็จปั๊บมันจะโชว์ ID ของเราออกมาก็ให้จดตัวเลขนี้ไว้ด้วยครับเราต้องใช้2อย่างนะก็คือใช้ ID แล้วก็ password ที่เราสร้างก่อนหน้านี้นั่นเองครับทีนี้คำถามต่อมาคือแล้วเราจะเอาไปกรอกที่ไหนใช่ไหมสมมุตินะครับท่านผู้ชมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วใส่ในเครื่องนี้นะฮะท่านผู้ชมกดด้านขวาบนก่อนที่เป็นขีด3ขีดแล้วก็ให้ใช้คำสั่งนี้ เสร็จแล้วก็ให้กดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดปุ่มบนนะครับถ้าเกิดใครล็อกอินด้วย Google ก็กดปุ่ม Google ได้เลยส่วนใครที่ล็อกอินด้วย ID กับ Password มาให้กดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับแล้วเราก็กรอก ID เข้าไปกับ Password เข้าไปย้ำอีกครั้งครับ ID คือต้องมาดูหน้าจอนี้นะครับด้านซ้ายบนนะครับ Password ก็คือที่เราตั้งเองเมื่อกี้นั่นเองครับก็ใส่ไปทั้งคู่ให้มันถูกต้องถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็จะสามารถโหลดข้อมูลมาใส่ในเครื่องใหม่ได้แล้วครับ ส่วนใครที่อยากลบ ID นะครับมันมีเหมือนกันนะถ้าเกิดเราเข้าเมนูที่เดิมอะครับผมแต่ว่าคราวนี้เราจะมาใช้เมนูนี้นะครับเมนูนี้คือการลบข้อมูลหายเป็นปลิดทิ้งครับผมเผื่อใครอยากจะเล่นใหม่เปิดกระชับปองใหม่ก็ใช้คำสั่งนี้ได้เลยครับ